ทุกคนค่ะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ GWM Iconic รามอินทรานะคะ กับด้านหลังเลยวันนี้เนี่ยไปทดสอบรถอีกแล้วกับเจ้า New GWM Tank 300 ตัวดีเซล โอเค เดี๋ยวเราต้องเริ่มทดสอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกับสมาชิกกันบนรถกันว่า มีใครบ้างและก็การทดสอบครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้เนี่ยจะว้าวขนาดไหนมากันแล้วนะจ๊ะสำหรับแทง300 ดีเซล ทุกคนค่ะ จะเริ่มเดินทางแล้วนะคะ เปิ้ลสลับรถมานั่งคันนี้นะคะสำหรับตัว GWM Tank 300 นะคะ ที่เป็นตัวดีเซล ซึ่งวันนี้เนี่ยแอบคบกับชายหนุ่มถึง 2 นางนะคะ การทดลองนั่งก่อนนะ เพราะว่าเขาให้เกียรติให้ผู้หญิงได้นั่งก่อน คันนี้เนี่ยจะเป็น 4 wheel นะคะในรุ่น Ultra เดี๋ยวนั่งไปคุยไป เดี๋ยวไปนั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังก่อนว่าความรู้สึก feeling เป็นยังไงบ้าง กรณีตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปแบบออฟโรดมาก คือเขาจะแสดงให้เห็นว่ามันสามารถ on road ได้ ใช้ได้ทุกวันนะ เป็นครอบครัว หรือจะไปท่องเที่ยวได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปลองนั่งกันก่อนนี่คันนี้จ้าไปกัน ขอไปด้วยได้ปะ
ได้ครับ
เอา อุ๊ยขอไปด้วยนะ
ขึ้นมาเลย
โอเคอุ๊ยผู้ชายใจง่ายมาก
ว่างอยู่แล้วครับ
แล้วไปด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ไปไปค่ะ <laughs> ไปด้วยนะ ผู้ชายเขาก็ใจง่าย ชวนเราขึ้นรถเราก็ไปสิ ไปบนแท้งเลยจ้า
สวัสดีแท้ง
โอเค เรามาถึงจุด finish แล้วนี่ในงานตัวหน่อยมือหนึ่ง driver ของเราขับแท้ง
ครับ วันนี้ก็ขับแท้ง300ดีเซลนะครับ ก็ระยะทางเกือบเกือบ100โลมาจาก ทางแถวรามอินทราเนอะตอนนี้เรามาถึงแถวหน้าวัดพระศรีสรรเพชญตรงอยุธยาครับ
ฮะ
อย่างแรกเลยที่ได้ลองขับสัมผัสกับเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ แปลกใจคือความนิ่งความเงียบ คือลักษณะดีเซลของตัวแท้ง300ค่อนข้างนิ่งและเงียบมากครับ ขับมานิ่งเนี่ยตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่ แล้วก็ใช้เกียร์ N คือแรงสั่นสะเทือนน้อยมาก เงียบมาก
อืม
ก็มีนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ ที่ขับมาเนี่ยก็ใช้ความเร็วเฉลี่ยประมาณสัก100นะฮะ ขับส่วนใหญ่เป็น2ล้อแบบ two high แล้วก็ใช้ระบบนิดหน่อยคือพวก adaptive อะไรเงี้ยครับ ก็มีความ อัตราเร่งดีครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ย ตอนนี้มันเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก10กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ
อืม
จะเปลี่ยนให้ดูได้
แล้วโหมดการขับขี่เราขับขี่โหมดอะไรมาบ้าง ตั้งพวงมาลัยเป็น
ตอนนี้ normal หมดเลยครับ ที่ลองขับมา too high ลองเล่นนิดหน่อยก็คือลองปรับไปโหมด performance โหมดแบบเรียกความเร็วสูงคือแบบรถก็จะรอรอบเหมือนแบบใช้ความเร็วใช้รอบเครื่องยนต์สูงตลอดเพื่อแบบเวลาเราเหยียบเราก็พุ่งตลอดเวลานั่นเองนะครับ
โดยรวมถือว่า
ดีครับ แปลกใจอย่างมากคือเครื่องดีเซลตัวนี้เอาจริงเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร เฮ้ยมันนิ่งมันเงียบกว่าที่คิดเนาะ
แล้ว
ที่เหลือในไม้แรกอ่ะก็เลยอยากจะลองดูแบบว่าลักษณะการขับการ control ซึ่งเอาจริงลักษณะการ control รถ ขับง่ายครับเหมือนแท้ง300ตัวไฮบริดเลย ไม่มีอะไรแบบแตกต่างมาก
ถือว่าอัตราการประหยัดถือว่าดี
บนเครื่องดีเซลตัวนี้กับ body นี้ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วกัน ประมาณสัก10กว่ากิโลลิตร แต่ ถ้าถามผมจริงๆในความรู้สึกนะยุคปัจจุบันอ่ะผมว่ามันแบบ ต้องเพิ่มแล้วอ่ะอันนี้คือแบบเหมือนในยุคดีเซล ปกติที่มีขายในปัจจุบัน เหมือนเทียบกับในตลาดตอนนี้ทั้งหมดอ่ะพอๆกันนะครับ10กว่ากิโลลิตรบนตัวถังแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามองไปในอนาคตอีก2ปี3ปี ผมคิดว่ามันควรแบบ performance ดีกว่านี้แหละ
โอเคแล้วถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราขับในคันนี้มันออฟโรดด้วยเรามาขับในเมืองถือว่ามันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ปะ
สบายนะครับที่ขับมา ทั้งบนมอเตอร์เวย์จนมาถึงเนี่ยขับสบายดีไม่มีปัญหาอะไรเลยครับด้วยความนิ่งอย่างที่บอกนะมันนิ่งแบบเหมือนเราขับมันทำให้รู้สึกว่าขับในเมืองดีพอรถมันนิ่งมากมันแบบทำให้เราไม่เหนื่อยด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเปิ้ลมีโอกาสสลับขับเดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังว่า feeling ของผู้หญิงขับรถคันใหญ่ๆนะสำหรับเจ้า GWM Tank 300 จะเป็นความรู้สึกยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอไปถ่ายรอบๆคันมาฝากให้ทุกๆคนดูกันนะคะไปดูกันค่ะเดี๋ยวนะจ๊ะมันเป็นผู้โดยสารตอนนั่งก่อนเนาะเดี๋ยวจะสลับการขับขี่เดี๋ยวเปิ้ลจะเป็น driver ท่านที่2นะคะก็จะบอกมา จะเล่าให้ฟังว่า กว่า100กิโลที่มาเนี่ยคือเงียบมากอะนั่งๆคือเคลิ้มมากตอนหลังเนี่ยมีแอร์ตอนหลังให้มีจุดชาร์จไฟ USB A 2 จุดข้างล่างนี้เนี่ยมันก็ชาร์จอุปกรณ์ไปด้วยนะเบาะเนี่ยนั่งกระชับเลยนี่เป็นหนังสังเคราะห์แบบนี้นะมีการแบบปรับสลักตรงนี้เนี่ยปรับได้อีก step หนึ่งนี่ step ฟึบเลื่อนได้แต่กรณีขนของเยอะเนี่ยก็สามารถพับแบนราบเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้ทั่วไปแล้วก็มีจุดของ ISOFIX ก็คือจุดยึดเบาะเด็กนี่นะคะถึง2ที่นั่งด้วยกันนะคะตรงกลางถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีคนบุคคลที่3นั่งเนี่ยแล้วก็ที่วางมือวางนี้ได้เลยจุดวางแก้ว2ใบแล้วก็มีตัวเหนียวๆเพื่อล็อกตัวขวดได้ด้วย ประมาณนี้แถว2นั่งสบายนั่งแล้วเคลิ้มแอร์เย็นมากเราชอบในเรื่องความใส่ใจกรณีว่าวันนี้คือเรา on road เนาะแต่ในกรณีเราออฟโรดน่ะ ต้องไปทางที่มันวิบากจริงๆนี่ มีให้เราได้แบบห้อยโหน1จุด ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ชอบ นี่ค่ะฟงไฟ รีวิวด้านในก่อนนะตอนนี้เป็นผู้นั่งมาไงก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าเปิ้ลนั่งสบายอ่ะเคิมๆเลยอ่ะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็ให้ผู้โดยสารตอนข้างเปิดเพลงให้ฟัง นี่ลำโพงถึงทุกจุดนะมันมีจุดของลำโพงเนี่ยตัว speaker ลำโพงเนี่ยถึง8จุดทั่วรถใช่ไหมใช่8จุดทั่วรถแล้วก็มีอีก1จุดก็คือมีซับวูเฟอร์ด้วย บนรถให้โดยรวมประมาณนี้แต่ตอนนี้ทุกคนเนี่ย กำลังรื้อด้านหลัง ดูลึกๆไปว่าข้างใต้ ของการที่วางของสัมภาระเป็นอะไรอีกคือมันมีซับวูเฟอร์อยู่ข้างล่าง นะ <laughs> ขนาดซับวูเฟอร์เนี่ยต้องให้ทางวิศวะมาดูให้เลยดูสิ เขาหาคำตอบได้แล้วโอเคเดี๋ยวมาพาไปดู ตอนหน้ากับที่นั่งของคนขับขี่ว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูกัน
60กิโล
ด้วยความซุกซนนี่ทุกคน
จริงปะ 60กิโลก็นั่งได้ดิ
คนนี้
เอามันเป็นไว้โต๊ะ
รื้ออุปกรณ์มาได้1 ตัว
ไม่ได้เอาไว้นั่ง
นี่
ก็ test ว่าของเราก็คือของไง
ซึ่ง
ลองไหม
รื้อมาจากรถของเราคันนี้
คอนเทนต์
มาเป็นอเนกประสงค์กรณีออฟโรดเนี่ย ได้ด้วยจ้า ดีโอเคลงจากตัวรถแล้วขอใส่แว่นแป๊บหนึ่งนะคะไม่สู้แสงเลยทุกคนตอนนี้นะเปิ้ลมาที่อีกหนึ่งจุดที่เขาให้เรามาแบบว่า checkpoint ได้แล้วก็สามารถรีวิวเจ้ารถคันนี้ได้สำหรับเจ้า GWM ตัวแท้ง300ดีเซลนะคะของ 2025 ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปออกมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะก็คือ 2.4 นะดีเซลที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อในรุ่น Pro แล้วก็ตัว 2.4 ที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อเป็นรุ่น Ultra และอีกหนึ่งรุ่นสุดท้ายก็คือขับ4คันนี้ที่เป็น 2.4 เป็นรุ่นของตัว 2.4 ที่เป็นรุ่น Ultra คันนี้ขับ4ไปเดี๋ยวไปดูในเรื่องของ ตอนหน้าก่อนเมื่อกี้ขยับจากตอนหลังมาเพื่อจะให้ดูแล้วก็แอบเห็นถึงความซุกซนว่าน้องๆจากช่องสนุกนะเขาก็รื้ออุปกรณ์ไม่ได้อุปกรณ์หนึ่งก็คือว่า กรณีเราออฟโรดเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็ได้เหมือนกัน work ดีอ่ะทุกคนนี่คันนี้ป่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากการเปิดปิดประตูเลยแล้วกันเนาะการขึ้นลงเนี่ยเป็นว่า dimension เขานะไม่ได้ขึ้นลงยากเลยนะให้ดูด้านหน้าก่อนโดยรวมคันนี้เป็นสีเทานะคะที่สังเกตมาเนี่ยวันนี้ในการขับขี่มีสีสีด้วยกันมีสีเทามีสีดำมีสีขาวแล้วก็มีสีส้มนะคะเปิ้ลได้คันสีเทานะคะตัวนี้ย้ำอีกทีกับตัว GWM Tank 300 ดีเซลนะคะขับ 4 และเป็นรุ่น Ultra คันสีเทานี้ค่ะนี่ชอบอ่ะมาดูรองเท้าเขาก่อนยางเขาเนี่ยจะเปลี่ยนจากของเดิมเคยก่อนเป็น All Terrain แต่นี้เป็น HT แล้วนะคะนี่ยางติดตัวรถเป็น Continental นะคะขนาดยางเดี๋ยวมันดูสเปคให้นะคะนี่ค่ะ 265/65 17 เป็นแบบนี้ทั้ง 4 ล้อเลย ตอนที่เราจะขึ้นไปเนี่ยเปิ้ลสูง 160 นะ เปิ้ลก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาในการขึ้นลงอยู่แล้ว เฮ้ยชอบ ดูรอบด้านนอกเนี่ยตัวกรอบหน้าต่างเนี่ยเขาดูแบบกว้างขวางนะคะ กระจกมุมมองเขาทั้ง 4 ด้าน แล้วก็มือจับ หูช้าง กระจกมองข้าง มีไฟ มีกล้องเห็นไหม เป็นสีดำ เป็น keyless หลังคานี่ หลังคามี rack หลังคาอย่างนี้ด้วย ฟึบนี่ตรงนี้เปิดได้ด้วยนะ ฟึบอย่างนี้เลย ยาวอย่างนี้นะ อ่ะ เข้ารถสักทีเถอะ เปิดปิดประตูล้วง รถสตาร์ทอยู่นะ ฟึบ นี่เปิดออกมาได้กว้างอยู่นะทุกคน เข้าไปมีบันไดรับอยู่นะ ซึ่งไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าซ่อนตัว บันไดขึ้นได้ ขึ้นลงได้เลย นี่มือจับ ประตูด้านข้าง ออโต้ทั้ง 4 บาน อ่ะกดดูซิ เคลื่อนลงเร็วนะ ปิดซิ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็เป็นยังไงเดี๋ยวเป็นขึ้นเลย ชึบ มือจับ ฟึบ ก้าวขึ้น ฟึบ ฟึบ โอ้ แอร์ฉ่ำมากทุกคน พวงมาลัย multifunction เดี๋ยวเราจะลองขับกันเลย เดี๋ยวเปิ้ลน่ะจะมานั่งรีวิวด้านหน้าให้ดู ขึ้นมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเป็นคนขับ ก็เดี๋ยวมาลองจงจับพวงมาลัยอะไรกันก่อน มาเล่าให้ฟังว่าขึ้นมาบนตัวรถคันนี้แล้วเนี่ย รู้สึกอย่างไรกันบ้างนะ เบาะ ไม่นุ่มเกินไป นั่งแล้วรู้สึกว่าให้ความกระชับนะจ๊ะ เบลก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้รัดคอมากเกินไป อ่ะ ลองเบลดู ฟืบ ปรับท่านั่ง เดี๋ยวนะ ไซส์ 160 ก็สามารถปรับตัว เบาะได้เลย แต่ว่าตรงนี้มันแอบสั้นไปนิดนึงอะ เวลาเราทิ้งขาลงไปขับทางไกล เฮ้ย แต่ดีมีความว่าเบาะเนี่ยมันมีความตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย เพื่อรับตรงนี้น่องนี้ให้ แต่ถึงจะสั้นไป มันก็รับน่องตรงนี้ ต้องลองขับดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบกลมๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้ตัวแทงตรงนี้ แล้วเมื่อกี้เนี่ยน้องหนิงขับเนี่ยเขาก็ได้เล่นเป็นการขับขี่เนี่ยเป็นส่วนมากแต่ตั้งพวงมาลัยก็จะเป็นของตัว normal นะ แล้วก็การขับขี่ก็ normal มา ขับขี่อยู่ที่ 100 ถึง 120 อย่างที่น้องหนิงเขาพูดไป เดี๋ยวมาดู feel ของผู้หญิงของเปิ้ลบ้างว่าเปิ้ลจะขับขี่เป็นยังไงเนาะ แต่เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับรถโดยเร็วของตัวแท้ง300ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เริ่มไหมดูพวงมาลัยกลมๆแบบนี้นะคะทุกคน เป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมของจอหลักเรานี่แหละ ตัวจอตรงกลางเนี่ย 12.3 นิ้ว รวมถึงแดชบอร์ดเราก็ 12.3 นิ้วเลย แต่เขาเหมือนกับออกแบบเนี่ยให้ยาวมันเป็นแบบนี้เลยนะ ในส่วนของแบบว่าการที่เรา ดูหน้าจอเนี่ยก็ดู smooth กันดีไปหมดเลยนะ มาดูพวงมาลัยก่อน พวงมาลัยกลมๆ material จับ นุ่มกระชับมือนะ คุณจะจับตรงนี้ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะ โลโก้แท้งตรงกลาง มี paddle shift ปึ๊บปึ๊บบวก ตึ๊บตึ๊บลบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ด้านขวานะ กดลง ตอกแตกตอกแตก และรถคันนี้เตือนเก่งมาก ใครอยู่ใกล้เราก็จะเตือนให้เห็นตรงหน้าจอ รวมถึงเห็น 3D เลยว่ารถเราวิ่งอยู่เนี่ย เพื่อนร่วมทางเราซ้ายขวาจะเป็นรถขนาดใหญ่ รถขนาดเล็ก2ล้อเห็นหมดเลยผลักขึ้น ก็เป็นการเลี้ยวซ้ายอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี่ยังมีอีกหนึ่งคันเกียร์เป็นปัดน้ำฝนปึ๊บ ปัดเร็วนะ แต่เขาก็น่าจะมีแบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติอยู่แล้ว มุมมองให้เห็นเลย ช่องแอร์ตรงนี้สวยมาก แบบดูสปอร์ตมาก ดูลุยมาก ขับในเมืองได้ ออฟโรดก็น่าจะพุ่งสุดๆ นี่ มี blind spot กระจก one touch ถ้าเกิดสัญลักษณ์นี้มี blind spot อย่างแล้วชัวร์ๆนะจ๊ะ อ่ะ ไล่เรียงมา ด้านล่างของช่องแอร์มีอะไรบ้างล่ะ กดในเรื่องของตั้งระดับไฟมี กันลื่น เวลาลงเนินแบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ กล่องอะไร มีช่องเก็บของด้วยเล็กๆตรงนี้เห็นไหม กดมาเนี่ยค่ะปึ๊บ อยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะคะนี่ แป้นเกียร์ใครจะไปเสริมอ c เซสซอรี่ ดูเท่ๆวางครอบด้วยโครเมียมอะไรก็แล้วแต่ทำได้นะจ๊ะ สวยสวยอ่ะถัดมาตรงจอกลางขนาด 12.3 นิ้วฟังก์ชันต่างๆก็อยู่ในนี้หมดเลยนะถ้าเกิดเป็นหน้าของเขาอยู่แล้วเนี่ยอ่ะเปิดสามารถสไลด์ลง เป็นทางลัดได้ เปิดบลูทูธ hotspot ต่างๆดูกล้อง360องศา พวงมาลัยนู่นนี่นั่นสามารถกำหนดเองได้หมดเลยนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยอ่ะถัดมาอุ้ยมีนาฬิกาตรงกลางเหมือนพี่แทง500เลย แต่ก็คนละแบบกันนะมีช่องแอร์สามารถแยกได้ซ้ายขวาอิสระนะคะถัดลงมามี USB A แล้วก็ C ให้ด้วยนี่ ยังมีไฟตัว power outlet ที่อีก12 โวลต์ นี่แบบนี้นะ มี wireless charger ให้ด้วย แล้วก็มีในเรื่องของตัวระบบกรงระบบเกียร์เราอยู่ในตัวขับเคลื่อน4ล้อในรุ่น Ultra นะคะมีโหมดของการขับออฟโรดคือ Two High Two Low Four Low หมดเลยนะกล้องตึ๊บ การขับ Four Low แบบนี้เลยการล็อกเกียร์ fix เกียร์ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า เกียร์นี่นะคะ9 speed นะจ๊ะ เป็นเกียร์9 speed เกียร์ 9 AT นะแบบนี้เลย ช่องวางกงวางแก้วประมาณนี้แต่ชอบสุดอะดูดิมีลาย ภายในคอนโซลเขาสวยมากๆช่องแอร์ฝั่งนู้นมี speaker 8 จุดและถ้าเกิดออฟโรด ใครบอกว่าเฮ้ยฉันกลัวความไม่มั่นคงจับค่ะยึดที่จับด้านหน้าตรงคอนโซลเลยหรือว่าด้านข้างก็ได้เช่นเดียวกันเฮ้ยชอบนี่ กระจกมีไฟด้วยของคนขับ1 2 3ปึ๊บ มีไฟด้วยจ้า ตรงนี้กล่องเก็บวงเก็บแว่น ไฟ แล้วก็มีเปิดหลังคาได้ด้วย เอาเปิดซิ อ๋อ เราต้องเปิดม่านนี้ก่อน แต่ม่านเนี่ย ตรงเนี้ยต้องเปิดเอง ออโต้มือ นี่เปิดนี้ ออกไปได้ไหม เอาเปิดได้ ไม่ one touch ว่ะ one touch หรือเปล่า เอาใหม่ อ๋อ เปิดปิดคนละด้านกันแต่ไม่ one touch นะ ตัวกระจก โอเค เอาใหม่ 1 2 3 นี่ แต่ว่าตัวกระจกด้านบนเนี่ย คือแค่ในส่วนของคู่หน้าเท่านั้นนะคะ ที่เปิดปิดได้คู่หน้า ไปดูบรรยากาศกันนะ ไอเราก็ซุกซนซะด้วยสิ รอช้าอะไร กรณีแบบอยากดูดาว <laughs> อยากชมวิว พอค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่บนตัวรถแท้ง300ดีเซล ให้เห็นบรรยากาศทุกคน ทุกคนกำลังรีวิวอยู่นะ เต็มไปหมดเลย จุดนี้เราขออนุญาตแล้วนะคะ ที่จะมารีวิว เปิ้ลน่ะยืนทะลุออกมาบนหลังคาเนี่ย บนตัวแท้ง300 ตรงผู้โดยสารเอาของคนขับขี่นะคะ ดู เอ๊ะมากับแท้ง300นี่ นะประมาณนี้ วันนี้อากาศเย็นเป็นใจด้วย อ่ะ เดี๋ยวลงไป ฟึบ ถ้าเกิดร้อนแล้วก็ปิดจ้ะ ดู ฟึบ แต่ม่านเนี่ยต้องปิดมือนะทุกคน นี่ มีตัวจับอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนปิด อ่ะ โดยรวมคู่หน้าประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ไอตัวคู่หน้าเนี่ย ถ้าเกิดกรณีมันร้อนจัดๆเนี่ย เราสามารถเปิดแบบตัวพัดลมอ่ะ เป่าที่เบาะเป็นร้อนเป็นเย็นได้ ตอนนี้เปิดเป็นเย็นนะ มาที่ฟังก์ชันลองเล่นดูนะทุกคน กดเลือกปุ๊บ สามารถเลือก Ambient Light ได้ แล้วก็มีตำแหน่งของ Memory Seat ได้ 1 2 3 3 ตำแหน่งเลย นะคะ การขับรถคุณก็เลือกโหมดการ เราต้องเรียนรู้รถ เรียนรู้เรานะจ๊ะทุกคน มีการขับขี่ใช่ไหมมีที่จอดรถด้วย ประมาณนี้นะ โอ้ยทุกคนรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับ ผู้โดยสารตอนหน้าของคนขับขี่เอ่ยแล้วก็ผู้โดยสารตอนข้างเอ่ยเฮ้ย perfect อะสำหรับ GWM Tank 300 Diesel นะคะเปิ้ลอยู่รถเนี่ย ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ ในรุ่น Ultra สรุปให้ฟังอีกทีการขับขี่ครั้งนี้ การเปิดตัวครั้งนี้ที่เรามา test drive กันเนี่ย มีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะสำหรับตัว New GWM Tank 300 Diesel ชื่อเต็มๆของเขากับ 3 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ก็คือตัวขับเคลื่อนตัวเครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 รุ่น Pro คือรุ่นที่ 1 ตัวที่ 2 ก็คือ 2.4 นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ แต่เป็นรุ่น Ultra ในรุ่นที่ 2 ค่ะ และรุ่นที่ 3 คือคันนี้ของเปิ้ลนะคะ คือรุ่นท็อปสุดก็คือตัว 2.4 นะคะ ขับ 4 ในรุ่น Ultra นะจ๊ะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ย พออยู่ในท็อปสุดทุกอย่างมันก็สุดหมดเลยอะ perfect แบบไม่ต้องแต่งเลย และเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบที่ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเข้ามานั่งแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูว่าเป็นรถที่ออฟโรดจ๋าที่ต้องขับสี่ตลอดเวลา วันนี้เรา on-road มาเนี่ยเพื่อมาเที่ยวอยุธยานะคะเปิ้ลนั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังนะ เป็น ผู้โดยสารก่อนอ่ะเฮ้ยนั่งสบาย แล้วรู้สึกในเรื่องของเสียงเครื่องยนต์อ่ะเครื่องดีเซลรู้กันอยู่แล้วว่าต้องเสียงดังมากๆแน่ๆเลยอ่ะไม่เลยนะ คือเสียงเงียบมาก แล้วก็ด้วยความขับในเมืองอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่ารถคันนี้จะเทอะทะจะขับใช้งานได้แบบแค่ในออฟโรดอ่ะขับในเมืองใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ แล้วก็มีความฉ่ำของแอร์หลังเนาะแล้วก็มี gadget ตัว USB อ่ะให้อีก 2 จุดด้วยกันอ่ะถือว่าโอเคมากเลย ตอนนี้ก็ตื่นเต้นสำหรับการลองขับแล้ว เดี๋ยวเปิ้ลจะลองขับนะ จากที่จุดที่เรา checkpoint ตรงนี้เพื่อจะรีวิวกันให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยขับไปยังร้านอาหารสั้นๆ เดี๋ยวมาสรุปการขับขี่ให้ดูว่าเฮ้ยผู้หญิงเนี่ยขับเจ้าตัวแท้ง300ดีเซลใหม่ ในรุ่นท็อปคือขับ 4 รุ่น Ultra เนี่ย feeling รู้สึกยังไง รู้สึกว่ามองเห็นวิสัยทัศน์ได้กว้างไหมการขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวขับขี่เอาบรรยากาศการขับขี่ให้ดูนะเบาะไฟฟ้าปรับได้เหมือนกันและเบาะเนี่ยของคนขับขี่เนี่ยสามารถปรับนวดได้ ปล่อยลมแอร์ให้ที่ก้นได้ในคู่หน้าด้วยเฮ้ยดีอะถ้าเกิดยิ่งอากาศร้อนๆใครไปไหนเนี่ยก็สามารถแบบปรับให้เราชุ่มฉ่ำแบบอยู่บนรถคุณหนูคันนี้ได้เลยอะและเป็นคุณหนูที่ออฟโรดได้ด้วยอะอยากไปลองออฟโรดแต่นี้ on road ไง on road ก็เห็นถึงว่าขับได้จริง แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ก็คือขับมา100กิโลเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่10กิโลเมตร คือประมาณแบบ10ลิตรต่อ100กิโลเมตรเอ้ยถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะอ่ะเดี๋ยวไปดู feel ว่าสมรรถนะรถคันนี้เนี่ยแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร กับสีสีเราได้สีเทา มีสีที่ 2 สีขาว สีที่ 3 สีดำ และสีที่ 4 คือสีส้มยังมีอยู่นะจ๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเตรียมตัวไปขับขี่กันค่ะ เจอกัน โอเค ทุกคนค่ะเดินทางมาที่ร้านโมโสโยเดียนะคะ ซึ่งเป็นจุดพักรถ แล้วก็พักคนเพื่อจะมารีวิวสรุปการขับขี่ในมุมมองของผู้หญิง เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้จากช่องคาวาอี้นะจ๊ะ มือ 2สำหรับการขับขี่นะคะ เจ้า New GWM นะคะแท้ง300 ดีเซล ตัวขับ 4 รุ่น Ultra ท็อปสุดๆ ไปเลยนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เปิ้ลจะขอ ขยับมาข้างนี้ก่อน เพราะว่าแอบเห็นว่าตัวนี้ขับ 4 กับขับ 2 ขับ 2 ของตัวแท้ง300 ดีเซลเนี่ยโลโก้ ถ้าเกิดใครบอกว่าฉันอยากรู้จังเลยระหว่างขับ 2 ขับ 4 แตกต่างกันยังไงดูโลโก้เลยด้านหลัง แต่เราจะมา recommend รถคันนี้นะคะสำหรับเจ้าตัว Ultra ที่เป็นรุ่นท็อปสุดของตัวแท้ง300 ดีเซลนะคะ ผู้หญิงขับขี่ได้ง่ายเวอร์ๆนะคะ กับกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 184 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตรก็จะบอกว่ามุมมองของการขับขี่ ลงนั่งปุ๊บเนี่ย เปิ้ลชอบเบาะนะ material ที่มันไม่ได้นุ่มเกินไป เบาะกระชับตัว แล้วยิ่งตัวพวงมาลัยนะคะ มีตัว option ตัว multifunction กลมๆ ตรงนี้เนี่ยด้านขวามือเนี่ยเราสามารถดูในเรื่องของรอบการวิ่งได้ ดูในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองได้ แต่ชื่นชอบสุดๆเนี่ยก็คือตัวในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ ที่ช่วยมาเต็มๆเลย ออกขวาก็เตือนปุ๊บ มีรถมาด้านหลังก็เตือนปุ๊บ แล้วก็มี 3D ของตัวหน้าจอ 12.3 นิ้ว ก็คือแดชบอร์ดของเราเนี่ยให้เห็นมุมมองถึง 3D ต่างๆ ง่ายต่อการขับขี่มาก ๆ เลย เอาเป็นว่าตอนนี้ที่เรารีวิวกันสำหรับตัว GWM Tank 300 ดีเซลขับ 4 ตัวท็อปสุดรุ่น Ultra เนี่ยยังไม่ได้บอกราคารอเฉลยพร้อมกันวันที่ 25 มีนาคม 2568 ในงานออโต้โชว์ในงานมอเตอร์โชว์นี้นะคะ ซึ่งคุณสามารถไปชมคันจริงได้ที่โชว์รูม GWM ทั่วประเทศ หรือว่าใครอยากไปทดลองขับนะคะ จะไปโชว์รูมก็ได้หรือว่าที่งานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะคะ เริ่มวันที่ 26 มีนาคม จนถึง 6 เมษายนนะคะ 2568 ซึ่งคันนี้เนี่ยเขาการันตีความแข็งแรงนะถึง 1 ล้านกิโลหรือว่า 8 ปี ถือว่าการันตีมาก ๆ เลยนะ คือเขามั่นใจแล้วว่าเขาทดสอบมาเป๊ะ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 หมดแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยการขับขี่ของเราเนี่ยจะเป็นการ on-road ขับแบบ city ในเมืองนะจะไม่ได้ออฟโรดซะมากมาย แต่คันนี้จัดมาเต็มไม่ว่าคุณจะขับเป็นแบบว่า two low two high four low ได้หมดเลย แต่เรายังไม่มีโอกาสในการทดสอบในการออฟโรดแต่วันนี้ขับในเมืองเนี่ยถือว่ารถคันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งในเมือง และก็การขับไปท่องเที่ยวตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลย ใครอยากทดลองวันนี้ผู้หญิงมาทดลองให้ขับขี่ดูแล้วว่าขับขี่ได้ง่าย วงเลี้ยวง่าย เตือนเยอะเตือนเก่งตืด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 แต่เดี๋ยวจะแอบปิดเสียง <laughs> ใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันชอบเตือนก็ เปิดให้เตือนเลย แต่ใครไม่ชอบเตือนก็ปิดได้นะ ประมาณนั้น วันนี้เวลาหมดแล้วขอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคาวาอี้เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปพักแล้วก็ดื่มกาแฟแล้วกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ คาวาอี้คาวาอี้